บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักของครูทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาศิลปะแสนสนุกกับครูยูค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ครูหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ครูขอดุอาให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพดีๆ แล้วก็หมั่นดูอาอย่างสม่ำเสมอนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ ในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นบทเรียนของเรากันนะคะ เรามาดูอาก่อนเรียนกันสักนิดหนึ่งเพื่อความบารอกัตในการเรียนค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมะ วะรซุกนีฟะฮมะ อัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาจะอัลตะฮูซะฮละ วะอันตะตัจอะลุลฮะซนะ อิซาชิตะซะฮละ อัลฮัมดุลิลละห์ ดูอากันแล้ว เราก็พร้อมเรียนกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทเรียนใหม่กันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเราไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วกันสักนิดหนึ่งค่ะ ในคาบที่แล้วนะคะเราได้เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องคิดอย่างไรวาดอย่างนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งเราได้เรียนเพิ่มเติมในหัวข้อเรื่องลักษณะของการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึก มีกี่ลักษณะเอ่ยมี2ลักษณะใช่ไหมคะ การวาดจากความจำและการวาดทันทีที่เห็นใช่ไหมคะ และทั้งสองลักษณะนี้หมายถึงอะไรและมีความแตกต่างกันอย่างไร หวังว่านักเรียนจะยังจำได้นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างผลงานการวาดภาพทั้งสองลักษณะไปแล้วหลายภาพเลยใช่ไหมคะและจากการบ้านที่นักเรียนทำส่งมาคุณครูก็คิดว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนไปแล้วด้วยนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ นี่ก็คือวิดีโอตัวอย่างที่คุณครู สาธิตการวาดภาพให้นักเรียนดูนะคะ เอาละค่ะสำหรับคาบนี้ค่ะกลับมาสู่ห้องเรียนของเราในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนนั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นั่นเองค่ะ เรื่องทัศนศิลป์ในท้องถิ่นค่ะ สำหรับตัวชี้วัดของบทเรียนนี้นะคะ 1ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายถึงที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นได้ 2 สามารถอธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ และ 3 สามารถอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นได้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าทัศนศิลป์ในท้องถิ่นคืออะไรและมีที่มาอย่างไรนะคะงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นงานที่มีคุณค่านะคะ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เดิมทีแล้วนะคะในโบราณนะคะภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการใช้สอยในชีวิตประจำวันค่ะเป็นเครื่องมือทำมาหากินหรือเพื่อพิธีกรรมความเชื่อทางศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีของคนในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะคะโดยใช้วัสดุง่ายๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทีนี้นักเรียนลองสังเกตทั้ง4ภาพนี้นะคะทั้ง4ภาพนี้นะคะล้วนเป็นงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะ ลองสังเกตดูว่าแต่ละอย่างนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรและคิดว่างานทัศนศิลป์แต่ละชิ้นนั้นมาจากพื้นที่ใดของประเทศไทย มีใครพอทราบไหมคะเอาละค่ะมาดูภาพแรกนะคะข้างบนซ้ายนะคะ ภาพนี้คือภาพเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะก็จะมีลักษณะที่เฉพาะตัวนะคะมีการฉลุลายนั่นเองภาพข้างๆค่ะบนขวาก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะจะเห็นว่าทั้งสองลักษณะนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผาทั้งคู่และทำมาจากดินเหนียวเหมือนกัน แต่ว่ามีลักษณะเฉพาะตัวที่ต่างกันนะคะ สำหรับภาพข้างล่างซ้ายนะคะเป็นภาพที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนั่นก็คือภาพเรือกอและนั่นเองนะคะเรือกอและเป็นเรือประมงของชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้นะคะนิยมตกแต่งและเขียนลวดลายด้วยสีสันฉูดฉาดเป็นลายไทยหรือลายอินโดนีเซียนั่นเองค่ะส่วนภาพข้างๆนะคะอีกภาพหนึ่งข้างล่างขวานะคะก็คือหนังตะลุงนั่นเองนะคะจากเมืองไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งแกะมาจากหนังวัวและหนังควายนั่นเองนะคะหนังตะลุงเป็นมหรสพหรือว่าละครที่เป็นที่นิยมของชาวภาคใต้มาตั้งแต่โบราณเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามาต่อกันที่วิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นกันบ้างค่ะนับตั้งแต่อดีตผู้คนในแต่ละท้องถิ่นมีการนำวัสดุต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติหรือที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆมาสร้างบ้านเรือนและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งผู้คนในแต่ละพื้นที่นะคะก็มีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่แตกต่างกันนะคะเนื่องจากว่าทรัพยากรทางธรรมชาติในแต่ละท้องถิ่นนั้นมีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาดูตัวอย่างวัสดุอุปกรณ์ที่นิยมนำมาใช้สร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นกันค่ะแรกก็คือไม้สักนะคะไม้สักนิยมนำมาแกะเป็นงานแกะ ต่อมาคือไม้โมกค่ะ อันนี้คือไม้โมกนะคะ แล้วก็อันนี้คือไม้ไผ่นะคะนิยมนำไปใช้ทำเครื่องสานที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินค่ะ ย่านลิเภา กระจูด ต้นกก ต้นปอ ฟาง ดินเหนียว กะลามะพร้าว เปลือกหอย และนี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะของวัสดุอุปกรณ์ที่นิยมนำมาใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันและมีประโยชน์ในการใช้สอยที่ต่างกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติเหล่านี้นะคะ สามารถนำไปสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นแบบไหนได้บ้างค่ะ แบบแรกนะคะก็คือการจักสานนะคะ จักสานใช้ไม้ไผ่ในการตอกเป็นเส้น แล้วสานด้วยฝีมือ มีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไปนะคะ นอกจากไม้ไผ่แล้ว หวาย ปอ ย่านลิเภาก็ยังนำมาจักสานด้วยภูมิปัญญาให้สวยงาม น่าชื่นชมได้ไม่แพ้กันค่ะ สองคืองานแกะไม้ค่ะ ไม้ที่นิยมนำมาแกะส่วนมากเป็นไม้สักนะคะ เพราะมีอยู่มาก เนื้อไม้แน่น แกะง่าย อยู่คงทนนะคะ นอกจากนั้นก็มีไม้มะค่า โมกมันก็สามารถนำมาใช้ในงานแกะไม้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปก็คืองานทอผ้านะคะ เนื้อผ้าผลิตจากใยไหมหรือดอกฝ้ายที่นำมาปั่นให้เป็นเส้น แล้วจึงทอเป็นผืนค่ะ เพศถัดไปนะคะก็คืองานปั้นปูนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรูปปั้นต่างๆ การแกะสลักประดับกระจกตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ ก็ล้วนเป็นภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะคือการวาดภาพตามผนังโบสถ์ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการวาดเกี่ยวกับเรื่องราวทางพุทธศาสนานะคะ สีแบนๆนะคะ ตัดเส้นไม่มีแสงเงานะคะ แต่ก็สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะ งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นงานที่มีคุณค่า ควรแก่การศึกษาและช่วยกันอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกความภาคภูมิใจของคนไทยต่อไปค่ะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เรามาดูการบ้านกันสักนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงานที่คุณครูส่งให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไฟล์ใบงานให้นะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่เราช่วยปริ้นออกมานะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่สะดวกปริ้นนะคะ ก็ให้คัดลอกเขียนในกระดาษก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มชั้นเรียนด้วยนะคะ หรือจะส่งมาไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจบทเรียนตรงไหนนะคะ สามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คาบหน้า อินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บ๊ายบาย